สวัสดีครับ ผมช่างโยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ FORD WILDTRAK ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM สี่ จิก ROM หกสิบสี่ จิก CPU แปด Core ยี่ห้อ ALPHACOUSTICGOLDSERIES นะครับ ก็ตัวนี้ดูหนังฟังเพลงครบจบในเครื่องเดียวนะครับ YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อยนะครับ สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ แล้วก็รองรับระบบเดิมของรถนะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ กล้องหลังก็ปกตินะครับ เข้าเกียร์ถอยก็ขึ้นกล้องหลังให้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์โชว์ที่หน้าจอด้วยนะครับ volume ข้างล่างก็ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของอปรับแอร์ซ้ายขวาก็โชว์ที่หน้าจอปกติครับในกดฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมาขึ้นโชว์ฝั่งซ้ายในฝั่งขวา ปรับอุณหภูมินะครับต่างๆแอร์ปรับพัดลมครับ ใช้ได้หมดนะครับ มาดูการประมวลผลเลยนะครับนะครับ AlphaCoustic ต้องลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้ครับ กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ คุณภาพเสียงดีนะครับ แล้วก็ภาพคมชัดนะครับ ปรับเสียงขึ้นให้อีกนะครับ ภาพชัดแจ๋วเลยนะครับ ขยายจอ
เธอหวานล้อให้หลงรัก
แบบนี้นะครับ
เธอหวานรักให้หลง
มาดูในส่วนของแผนที่นำทางนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ ชลบุรี นี่แล้วก็กดเริ่มนะครับ ใช้งานสองแอปพร้อมกันได้
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามทางหลวงชนบทสมุทรปราการ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก
นี่ครับดูแผนที่แล้วก็ดู YouTube พร้อมกันนะครับ ต้องการยกเลิกสองหน้าจอก็ปัดตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ นี่นี่ต้องการจอคุณภาพดีๆ ประมวลผลไวๆแบบนี้ คุณภาพเสียงดี ภาพคมชัดแบบนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ